วันที่ 13 สิงหาคม 2568 เวลา 14 นาฬิกา ณ ห้องรับรองพิเศษ 204 ชั้น 2 อาคารรัฐสภา ฝั่งวุฒิสภา นายมงคล สุระสัจจะ ประธานวุฒิสภา ให้การรับรองนายจักร จามิกรณ์ กงสุลใหญ่กิตติมศักดิ์สาธารณรัฐนิการากัวประจำประเทศไทย โดยมีนายนิรัตน์ อยู่ภักดี ประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศ นายพรชัย วิทยเลิศพันธุ์ รองเลขานุการคณะกรรมาธิการการต่างประเทศ และนางสาวภิญญพัชญ์ ศันสนียชีวิน สมาชิกกลุ่มมิตรภาพสมาชิกรัฐสภาไทยและนิการากัว ร่วมให้การรับรอง ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องในการส่งเสริมด้านการค้าและการลงทุน สนับสนุนการท่องเที่ยวระหว่างไทยและนิการากัวให้มากยิ่งขึ้น เพื่อเป็นการยกระดับความสัมพันธ์และความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างทั้งสองประเทศ พร้อมกันนี้ กงสุลกิตติมศักดิ์เรียนเชิญประธานวุฒิสภาเข้าร่วมงานเลี้ยงวันชาตินิการากัว และในโอกาสครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยและนิการากัว และเดินทางเยือนนิการากัวอย่างเป็นทางการ และขอให้ช่วยผลักดันการจัดตั้งกลุ่มมิตรภาพสมาชิกรัฐสภาไทยและนิการากัว เพื่อยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น